นะ มึงไม่เอา40 ล้านใช่ไหมแต่มึงจะเอา80 ล้านมึงก็ว่าไปครับนะ มึงเนี่ยโชว์โง่แล้วครับเอาถ้ามึงไม่ดำเนินการถ้ามึงไม่จับ มึงไม่เอาต้นตอนะครับนะแล้วมึงจะทำยังไงต่อไปล่ะครับนี่รัฐพันลึกเขาชอบคนแบบนี้พี่น้องครับเขาชอบคนแบบนี้ครับอย่างนี้นะครับนะอย่างอภิสิทธิ์อย่างนี้ครับอย่างนั้นครับ นะเห็นหรือยังอย่างชวนอย่างนั้นครับเป็นรัฐเป็นนายกสองสมัยไม่มีบ้านอยู่เขาต้องการคนแบบนั้นครับ นะโง่ๆนะครับนะเหมือนกับนะครับซื่อสัตย์ ไม่โกงไม่คดจนๆครับเขาต้องเลี้ยงคนแบบนั้นไว้ครับรัฐพันลึกนะแต่ถ้าเหมือนกับอุ๊งอิ๊งนี่ไม่ได้ครับ เหมือนกับทักษิณไม่ได้เอาไปขังคุก นะครับเอาไปขังคุกไว้ก่อนครับเห็นหรือยัง เหมือนไอ้ไชยชนกนะครับดูดิครับเวลามันปราศัยนะครับ นะที่มันรับเงินบอกว่ามีคนให้เงินให้ทองนะครับ ถ้ามันไม่มันพูดไม่ได้หรอกครับ เป็นรัฐมนตรีต้นทุนต่ำครับดูครับดูสภาพมันเลยครับมีคนจะให้เงินเดือนละ40 ล้านครับนะ <laughs> เห็นหรือยังครับ มันครับนะถ้าคนปกติมันพูดนั่นแหละครับกระท่อมกัญชาอยู่ในนั้นหมดครับ นะเหมือนกับเห็นไหมครับเหมือนกับแถวอุทัยธานีนะครับธาราไทยเศรษฐ์ดูสิครับสภาพคนอย่างนั้นเลยครับที่จะมานะครับเป็นไม้เป็นมือเป็นสมองในการพัฒนาประเทศชาติครับ เอาคนแบบนั้นเลยครับท่านผู้ชมกระท่อมกัญชาทั้งนั้นอยู่ในนั้นครับเหมือนกับไอ้ไชยชนกอย่างนี้ครับ นะมึงจับนะครับถ้ามึงจับไม่ได้เลยมึงซวยแน่แหละครับไอ้ไชยชนกนะมึงพลาดไปแล้วครับ มันไม่พลาดหรอกคนมันครับ error ครับนะถ้าเป็นโทรศัพท์ก็ <laughs> error <laughs> พูดได้ยังไงก็ว่าจะมีคนให้เงิน4 เดือนละ40 ล้านแลกกับการไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ พวกมึงเนี่ยไม่ปราบอยู่แล้วครับ นะมึงไม่ต้องพูดดอกมึงไม่ต้องมานะครับนะมึงไม่ต้องมาดักคอเพื่อนหรอกครับ นะมึงไม่ต้องมาตีปาหน้าใส่พวกมึงไม่ปราบอยู่แล้วครับแต่พยายามที่จะดิสเครดิตรัฐบาลก่อนครับ ใส่ร้ายรัฐบาลก่อนแค่นั้นที่มึงพูดก็มาก็ประเสริฐเด่นประเสริฐนภาลัยครับนะประเสริฐนะครับนะเห็นหรือยังครับนะรัฐมนตรี ดีครับนะประเสริฐ เห็นหรือยังครับ ประเสริฐจันทรรวงทองครับนะประเสริฐเด่นพระลายที่จังหวัดนะครับสมุทรปราการนะครับประเสริฐจันทรรวงทองครับ ท่านสวนเอามาครับ ท่านอยู่มา2 ปีไม่มีใครครับที่จะไปเขารู้ไงครับ เขารู้ว่าท่านประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยมันยังไงก็คุยไม่ได้ครับ คุยไม่ได้เพราะว่าอุ๊งอิ๊งไม่เอาไงทักษิณไม่เอาเขาจะมาคุยได้ยังไงล่ะแต่พวกมึงนี่ปั๊บเลยครับ ปั๊บมึงก็คือมึงโชว์โง่ไง นะมึงบอกเลยว่าพวกมึงนี่ยังไงก็คุยได้วะ มึงเอานะครับ40 ล้านมึงเอาไหมล่ะไม่เอากูให้มึง50 ล้านมึงก็ต้องเอาสิครับมึงไม่เอา40 ล้านไม่เอาไงแต่มึงจะเอามากกว่านั้นเอา100 ล้านอย่างนี้เขาก็ต้องให้มึงไงครับ นะเพราะว่าอนุทินมันไม่เคยปราบไงมันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาครับ เป็นรัฐบาลร่วมกับนะเป็นรองนายกร่วมกับเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยร่วมกับอุ๊งอิ๊งมันยังไม่ กล้าตัดน้ำตัดไฟพม่าเลยครับ กลัวพ่อมันโกรธครับ กลัวพ่อมันนะครับเปิดโปงครับ นะเห็นหรือยังไอ้ไชยชนก <laughs> กูขอบคุณนะที่มึงโชว์โง่ได้ขนาดนั้นครับ นะเพราะว่า ท่านประเสริฐจันทรรวงทองท่านบอกเลยก็ไม่มีครับไม่มีใครมาคุยครับ นะเพราะว่าถึงคุยก็ไม่ได้ไงไม่ให้ไงเพราะปราบอยู่แล้วตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตครับอนุทินขาสั่นครับมันกล้าตัดที่ไหนล่ะครับ นะ มึงไม่เอา40 ล้านใช่ไหมแต่มึงจะเอา80 ล้านมึงก็ว่าไปครับนะ มึงเนี่ยโชว์โง่แล้วครับเอาถ้ามึงไม่ดำเนินการถ้ามึงไม่จับ มึงไม่เอาต้นตอนะครับนะแล้วมึงจะทำยังไงต่อไปล่ะครับนี่รัฐพันลึกเขาชอบคนแบบนี้พี่น้องครับเขาชอบคนแบบนี้ครับอย่างนี้นะครับนะอย่างอภิสิทธิ์อย่างนี้ครับอย่างนั้นครับ นะเห็นหรือยังอย่างชวนอย่างนั้นครับเป็นรัฐเป็นนายกสองสมัยไม่มีบ้านอยู่เขาต้องการคนแบบนั้นครับ นะโง่ๆนะครับนะเหมือนกับนะครับซื่อสัตย์ ไม่โกงไม่คดจนๆครับเขาต้องเลี้ยงคนแบบนั้นไว้ครับรัฐพันลึกนะแต่ถ้าเหมือนกับอุ๊งอิ๊งนี่ไม่ได้ครับ เหมือนกับทักษิณไม่ได้เอาไปขังคุก นะครับเอาไปขังคุกไว้ก่อนครับเห็นหรือยัง ไอ้ไชยชนกนะครับมึงเนี่ยโอ้โหครับมึงไม่รักษาหน้าตาพ่อแม่มึงเลยครับ ถึงว่าล่ะครับมันบอกโอ้ย ผมเนี่ยนะครับ แม่ชื่อกรุณาพ่อนะครับชื่อในเว้นครับ มึงน่าจะได้สันดานเหมือนพ่อมึงนะแต่นี่มึงโง่ไงมึงเอ๋อไงครับ มึงไปพูดได้ยังไงครับนั่นคือต้นทุนต่ำมากเป็นรัฐมนตรีต้นทุน ต่ำมากครับไปพูดยังไงล่ะครับถ้ามึงจับไม่ได้นะครับถ้ามึงจับไม่ได้เหมือนกับมึงยอมรับเลยนะเงินที่เขาเสนอให้มึงเห็นหรือยังมึงนี่นะครับ นะถ้ามึงจับไม่ได้นะมึงซวยแน่งานนี้ครับ นะอีไอรัชนกจ้องมึงอยู่นะกูบอก <laughs> เห็นหรือยังครับนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับมันถ้ามึงจับไม่ได้นะ เอาคนมาลงโทษไม่ได้ที่เสนอนะครับมึงบอกว่ามึงคุยแล้ว นะครับเขามาคุยกับมึงแล้วครับโทรศัพท์อะไรตรวจสอบไปสิครับ นะดีมึงต้องรู้ครับมันอยู่ที่ไหนเป็นใครเอามาสิครับ เขาเสนอให้มึงมันน้อยไปหรือเปล่าที่มึงไม่เอาอ่ะ ที่มึงไม่รับเนี่ยมึงก็พูดนะครับมึงต้องบอกว่ามันน้อยไปหรือเปล่า มึงต้องบอกนะครับที่มึงไม่เอาเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ามึงปฏิเสธนะมึงอาจจะบอกว่ามันน้อยไปผมยังไม่รับ นะครับแต่ถ้าเรื่องนี้ถ้าเงียบไปเหมือนกับมึงรับเงินนะครับ สังคมจะมองว่ามึงรับเงินครับจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ แล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีโทรศัพท์มารบกวนครับ ผมยังเจอ2สายแล้วครับ นะผมยังเจอ2สายแล้วครับ นะอยู่ที่นี่ยังเจอ2สายแล้วว่านะครับนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมารบกวนครับแต่คนไทยนะครับนะคนไทยรู้สึกว่าเรียนรู้มาเยอะแล้วถูกหลอกเยอะก็ฉลาดเยอะครับ นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลำบากครับแต่ยังไงเขาต้องเอาฐานไว้นะครับที่นะครับที่ประเทศเขมรครับเขาต้องเอาฐานตัวนั้นไว้นะนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นมันล่อนจ้อนแล้วครับแค่นี้มันก็ซวยแล้วครับ ซวยแล้วครับนะเพราะว่า นะครับเพราะว่าประชาชนเขารู้แล้วครับว่า อนุทินมันอยู่กับประยุทธ์มากี่ปีมันไม่เคยปราบเลยครับข้อมูลทะเบียนราษฎร์เราหลุดแล้วหลุดอีกครับท่านผู้ชม หลุดแล้วหลุดอีกเพราะอะไรครับเพราะพวกนี้ไง นะคนพวกนี้ไงที่มันทำเนี่ยนะที่มันได้แดกคนพวกนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ถ้าพรรคการเมืองไหนไม่มีผลงานครับ ไม่มีนโยบายไม่มีผลงานเหมือนกับไทยรักไทยอย่างนี้เหมือนกับท่านทักษิณเนี่ย พวกนี้ต้องหาแดกแบบนี้ครับ หาแดกเพื่ออะไรครับ เพื่อไปซื้อเสียงไงครับ เพราะว่ามันยังใช้เงินซื้อเสียงได้อยู่ครับประเทศไทยครับต้องเข้าใจตรงนี้นะครับนะนี่คือสิ่งที่นะครับนะพี่น้องจะต้องตื่นรู้จะต้องรับรู้จะต้องเข้าใจนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วครับว่าประเทศไทยนี่ครับมันต้องได้รัฐบาลนะครับ อย่างนี้ครับรัฐมนตรี ครับพูดจาทีโอ้ยฉันแม่ผมชื่อฉันรัฐนะครับกรุณาชิดชอบนะครับ พ่อชื่อชัยครับมึงบอกปู่ด้วยนะทีหลังนะปู่ชัยชิดชอบนะทีหลังมึงต้องบอกด้วยนะไชยชนก จะไม่มีวันรับนะครับจะไม่มีวันรับ เห็นชอบกฎหมาย Entertainment Complex ครบวงจรอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าพ่อแม่มึงมีหุ้นส่วนอยู่ที่ต้องสายตะกูมึงก็พูดให้จบไปเลยไชยชนก นะคนไทยเขาจะได้รู้มากกว่านี้ครับ แต่ต้องขอบคุณ FC นะครับที่มาติดตามช่องผมได้รับรู้ครับ เพราะว่าพ่อมันมีหุ้นส่วนนี่ครับไอ้สามปอก็มีหุ้นส่วนครับ นะนายทหารใหญ่ตึกถล่มเห็นหรือยังครับโกงจนตึกถล่มครับนะ <laughs> กูงงเว้ยนะครับรัฐพันลึกชอบแบบนั้นครับโกงจนตึกสตงถล่มครับแต่มันยังได้รางวัลนะครับว่าเป็นองค์กรที่โปร่งใสครับสตงครับโกงจนตึกถล่มนะครับแต่ได้รางวัลครับจากพวกมันแต่งตั้งกันเองครับเพราะว่าประเทศไทยต่อไปครับพี่น้องครับถ้าคนไทยนะครับเอาหูเอานาเอาตาไปไล่ครับเอาหูไปนาตาไปไล่พี่น้อง นะครับนะการอย่าตกครับเพราะว่าอย่าลืมครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่สสนะที่ท่านเลือกมานะ ไม่ใช่สสครับ นะที่มีอำนาจ ในมาตรา3อำนาจอธิปไตยนะครับเขาเขียนหลอกไว้นะครับเป็นของประชาชนเป็นของปวงชน ถ้าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเป็นของประชาชน แล้วหมาตัวไหนล่ะครับ ตั้งมันมาสวครับ มันทำไมถึงใหญ่กว่าสสครับ หมาตัวไหนรัฐบาลพันลึก นะรัฐพันลึก หมาตัวไหนตั้งมันมามันทำไมถึงใหญ่กว่ามาตรา3พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ คือประเทศปกครองในระบบประชาธิปไตยนี่ก็คือสสครับคือตัวแทนเบ็ดเสร็จครับอำนาจสูงสุดคือสสครับ แต่ประเทศไทยปกครองในระบบประชาธิปไตยแบบรัฐพันลึกครับ